อุ้ย สู้มันไปก่อนเลย เดี๋ยวเข้าไปเสือกตอนท้าย ไม่ อย่าเห็นอย่าเห็นไม่เอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นโอเค ไม่เห็นพี่ไม่เห็นมันไม่เห็น ไอ้ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนู้นก็มี ไล่กันอ้อมมาแถวนี้เลย อุ้ยสู้กันเลยสู้กันเลยแต่อย่ามาฝั่งนี้ แล้วคันนี้มาแล้วคันนี้ก็ไม่มีคนขับ หา ฟาดตุ้ม มันรู้แล้วว่าแอบจอดนิ่งอยู่นี่ ต้องระแวงมากกว่านี้ คนขับมันจะเห็นไหมนั่นน่ะ โอเค โอ้โห ไม่สนใจเลย เดี๋ยว Fast and Furious มาแล้ว อย่าไล่กันไปเลยอย่ามาสนใจฝั่งนี้อย่าอย่ามา อย่ามา ไล่กันเลย เอ๊ะ เดี๋ยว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  ไม่มาใช่ไหม ไม่มาใช่ไหม อย่ามา โอ้โห เกือบสู้ได้ ดูมันดูมันดูมัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีเอ็มเจ็ดเก้า ดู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  นี่จะชนะยังไง ดูดูดูเลย ยิงตายวงยิงตายวงตายวง เลยให้นี่มันตายวงพวกนี้จะแพ้แล้ว เลยสู้กันไม่ได้หรอกสู้กันไม่ได้หรอก เอาไปตายวงเอาไปตายวง เอาไปตายวงตายบ่ตาย เคลียร์ฝั่งนู้นไม่เคลียร์ฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้ชนะ โอ้นี่ตายวงตายวงเออ ตายวงตายวง